ที่ไม่ถูกชนะในรอบสัมภาษณ์นะครับ เช่น
ก็สำหรับโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่จะมุ่งเน้นให้นักเรียนห้องเรียนพิเศษนะคะได้มีการวางแผนในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะมีการเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อที่จะในการค้นหาตัวเองให้เจอก่อนที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็มีการเตรียมตัวในการเตรียม portfolio หรือข้อมูลต่างๆในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยสำหรับความคาดหวังนะคะของโครงการนี้นะคะอยากจะให้นักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ Gifted นะคะได้ฝึกฝนหรือมีเทคนิคในการทำ port ในการวางแผนนะคะเพื่อที่จะยื่นเข้ามหาวิทยาลัยนะคะสำหรับบรรยากาศในวันนี้นะคะทางทีมงาน The Act ได้ ให้ความรู้นะคะเป็น วิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้ความสามารถนะคะสามารถบรรยายให้นักเรียนได้มีความสนใจนะคะนักเรียนมีความสนุกสนานนะคะบรรยากาศเป็นกันเองมากๆค่ะก็สำหรับเด็กๆนะคะทุกคนที่กำลังเตรียมตัวที่จะยื่นนะคะเอกสารหรือจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยต่างๆนะคะก็ พยายาม เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเพื่อที่จะได้ ไม่ฉุกละหุกนะคะหรือเตรียมเอกสารต่างๆนะคะถ้า มีอะไรขาดเหลือยังไงก็จะได้หาเพิ่มเติมได้ทันค่ะ
กิจกรรมค่อนข้างเป็นไปในดีมากๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือกับกิจกรรมมากๆค่ะ มีการให้พวกเราได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม แล้วทุกคนก็ให้ความสนใจ เนื้อหาที่เตรียมมานะคะตรงกับที่พวกเราต้องการ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ทุกสิ่งที่หนูได้วันนี้นะคะก็คือ การวางแผนในการเข้าเรียนต่อว่าหนูจะต้องสอบอะไรบ้าง จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ในรอบ port รอบสัมภาษณ์ว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เตรียมตัวในการยื่นว่าเราควรจะจัดลำดับยื่นคะแนนเป็นแบบไหน สิบ ลำดับ ในกิจกรรมทั้งวันนี้นะคะ หนูรู้สึกว่าทุกอย่างที่ได้เรียนรู้นะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น port ของรุ่นพี่ที่ได้นำมาให้ดูนะคะ ก็ได้เป็นการปรับใช้ว่าผลงานไหนของเราบ้างที่สามารถใส่ได้ บางผลงานเราคิดว่ามันไม่จำเป็นมันไม่สำคัญแต่ที่จริงแล้วมันก็มีน้ำหนักมากพอที่จะใส่เข้าไปใน port การจัดคะแนนในการยื่นมหาลัย เราอาจจะไม่รู้ว่าเราควรจะจัดการยื่นยังไงว่าคะแนนมากควรจะยื่นตรงไหน อยากเข้ามากที่สุดควรจะอยู่ที่อันดับ หนึ่ง สอง สาม หรือว่า safe สุดควรจะอยู่ หนึ่ง สอง สาม หรือว่าอันดับที่ สิบ หนูสุชานะคะก็เป็นเด็ก หกเก้า คนหนึ่งค่ะ รู้สึกว่าทุกๆ คนเป็นรุ่น หกเก้า เนี่ยมีความกดดันสูงเพราะว่าพี่ๆปีที่แล้วเนี่ยทำผลงานแล้วก็ทำคะแนนได้ดีทุกๆคนใช่ไหมคะแต่อยากจะบอกทุกคนว่าทุกความพยายามนะคะไม่เคยทรยศใครค่ะหนูเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการได้ แล้วก็มหาลัยเนี่ยรอเราอยู่ค่ะบ๊ายบาย
วันนี้ก็ได้ความรู้จากพี่ๆ เยอะมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการแนะแนว เข้าต่อมหาวิทยาลัย การจับลำดับสอบเข้า แนะนำพอร์ต วิธีการทำพอร์ต วิธีการเขียนให้มีความน่าสนใจมากขึ้น สุดท้ายนี้ก็ฝากถึงเพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นเด็กซิ่วเด็ก หกเก้า แล้วไม่ก็น้องๆที่เป็นเด็ก เจ็ดสิบ นะครับ ก็ขอให้สู้ๆ ทุกความฝันรอเราอยู่ที่มหาลัยขอบคุณครับ